วันนี้เรามาตัดกระเฉดกันนะคะ
เนี่ยค่ะ ปู่ย่าตายายสอนไว้ นี่คุณพ่อเขาทำไว้ให้ดูเราก็เลยเอามาลองทำดูว่า ผักกระเฉดก็ขอเข้ามานะคะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยค่ะพอพอเราตัดเสร็จใช่ไหม เราก็ใช้เหยียบมันจะได้ทะลึ่งน้ำ นี่แล้วก็ล้างนี้หน่อยเอาไว้เพื่อใส่จะใส่ปุ๋ยให้มันทะลึ่งน้ำหน้าฝนมันจะอ่อน อืม อันนี้ไม่ได้เก็บขายยังไม่ได้เก็บขายค่ะ ยังแตกไม่เยอะ แจก แจกชาวบ้านค่ะเนี่ย แต่มันก็สวยดีแล้วแต่ว่ามันยังไม่เยอะ เราก็ต้องล้างบ่อทำความสะอาด
นะคะ
อืม
บรรยากาศก็ดีนะคะ
ตรง
ไม่ร้อนมาก คุณแม่ไหนโชว์โชว์หน่อยอ่อนอ่อนด้วไหมจ๊ะ
อ่อนมาก
อ่อนมาก
นี่ค่ะ เก็บไม่นี่ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยที่เราจะเก็บ ตัดเพื่อให้มันแตกอีก อันนี้คือแตกแล้วเดี๋ยวเราจะเหยียบลงไปใหม่ เหยียบราก ให้มันสั้นให้มันทะลึ่งน้ำมันจะได้ ผลผลิตที่ดีมากเลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยเนี่ยตัดว่าดีแล้วนมมี นมสวยมาก
นมแม่เหรอ <laughs>
นมผักกระเฉดนะคะ
นมผักกระเฉดค่ะ
เนี่ยค่ะ เราก็ต้องเหยียบ
เนี่ยค่ะ
เหยียบเนี่ยขนาดนี้เราก็ต้องเหยียบเนี่ย
เหยียบไปค่ะเหยียบลงดินนะคะ
เหยียบลงเลนให้มันไอ้นี่ เนี่ยแล้วเราก็ล้างยอดสวยงาม เนี่ยค่ะแล้วก็ทำข้างๆ เหยียบลงไป เราจะได้ผักกระเฉดที่สวยงามอลามแท้แลตะลึงแบบนี้ค่ะ
นี่
อ่อนไหมคะ
อ่อนค่ะ นะคะ
ต้องทำความสะอาด
วันนี้เราก็มา ทำความสะอาดร่องนะคะ
มีวัชพืชเยอะ
ใช่
ยาวๆเราก็ตัดให้มันไอ้นี่แขนง แขนงมันจะได้ออกเยอะๆ แล้วเราก็เหยียบ อันนี้เรายังไม่นี่เราก็เหยียบไปก่อน วิธีเกษตร ปู่ย่าตายายสอนมาค่ะ
ถกไปด้วยนะคะ ถกหญ้าข้างร่องไปด้วย น้ำเย็นนะคะวันนี้อากาศดีค่ะ ฝน ทำท่าจะตก
ได้ฝุ่นเข้า
ใช่ ได้ขุนเข้า วันนี้ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากกดไล
อ่อน
ค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ